สวัสดีจ้า แฟนคลับตู้ถาพาแซ่บทุกๆคนเด้อจ้าเด้อ พ่อตู้แม่ตู้ พ่อส้นแม่ส้น พ่อลุงแม่ป้า อาวอา น้องนุ่ง ลูกหลานทุกๆคน มื้อนี้ตู้ถาพาแซ่บสิพามาเขี่ยนหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ เขี่ยนหน่อไม้ เขี่ยนหน่อไม้ไว้ถ้าหมกไว้ถ้าซุปเนาะจ้าเนาะ โอ้ย หน่อฮวกมีแต่หน่องามๆจ้า หน่อฮวกมีแต่หน่องามๆพี่น้องเอ้ย ฮอเขี่ยนหน่อไม้จ้า ใส่ส้อมนี่เลยจ้า ลางคนก็ใส่ไม้จิ้มฟัน ลางคนก็ใส่เข็มจ้า เข็มมันบ่มีเล่มใหญ่แม่จ้า มีแต่เล่มน้อยๆ อันนี้ก็เลยใส่ส้อมจ้า ใส่ส้อมก็สิเส้นใหญ่แหน่จักหน่อยจ้า เขี่ยนเนาะจ้าเนาะ มาเขี่ยนซอยกันเด้อ ผู้ใดบ่มาซอยบ่ให้กินเด้อ <laughs> ผู้ใดบ่มาซอยบ่ให้กิน อันนี้เขี่ยนจ้ะ เขี่ยนหน่อไม้ฮวก เป็นหน่อไม้เผาจ้ะ หน่อไม้เผา สังเกตเบิ่ง มันสิมีฮอยไหม้ดำๆเนาะจ้ะเนาะ เป็นหน่อไม้เผา หน่อไม้ฮวกเผาจ้ะ อันนี้ก็สิมาแต่ไกลแหน่เด้อจ้ะเด้อ อันหมู่จ้ะ หมู่ส่งมาให้จากหนองวัวซออุดรธานีพุ้นเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นขึ้นภูไปเผามาให้ โอ้ย จะแม่นดีหลาย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ส่งมาให้กิน หน่อไม้ฮวกภู ทางหนองวัวซอ ทางหนองบัวลำภูนี่สิหอมสิแซ่บจ้ะ หอมแซ่บหลายแท้ๆ โอ้ เขี่ยน ฮอเขี่ยนหน่อไม้จ้ะพี่น้องเอ้ย ลางคนเพิ่นก็ใส่ไม้จิ้มฟันก็ดีคือกันเด้จ้ะ มันสิเส้นน้อยเส้นละเอียดแม่จ้ะ อันนี้ก็สิเส้นใหญ่แหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ มันอัน ใส่ฮอเขี่ยนหน่อไม้สมัยใหม่ ฮอเขี่ยนหน่อไม้สมัยใหม่ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ใส่อันส้อมเนาะจ้ะเนาะ ส้อมอันแข็งๆ เขี่ยนไปจ้ะ ผู้ใดบ่มาเขี่ยนซอยบ่ได้กินซุปหน่อไม้เด้อ <laughs> เอามาเขี่ยนซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ไว้เขี่ยนไว้ถ้าหมกถ้าซุปจ้ะ แซ่บหลายหน่อไม้เผานี่ มันสิหอม หน่อไม้ใหม่ๆอ่อนๆหอมๆ บาดก็สิปาดออกเด้จ้ะ เขี่ยนไปเฮาก็สิปาดออก อันนี้มันขังคอจ้ะ ขังคอ สีกออกให้มันน้อยๆ จ้ะ ตอนน้อยๆ มันค่อยเข้าเอียบเข้าเกลือเนาะจ้ะเนาะ ยามซุบมันค่อยแซ่บ หอมจ้ะ หอม อันนี้ก็สิได้เอาอยู่เด้จ้ะ เสียดายมัน เขี่ยนเอา เสียดาย เพิ่นอุตส่าห์ส่งขึ้นภูขึ้นหยังไปเอาหน่อไม้เผามาให้ โอ้ย ดีหลาย ขอบคุณหลายๆ เด้อ เพื่อนก็เลยทางหนองวัวซอก็เลยสิส่งมาให้ <coughs> ของกินบ้านเฮาจากต่างจังหวัดนี่แซ่บอีหลีล่ะจ้ะ ได้กินของบ้านเฮานี่แซ่บหลาย มีแฮงหลาย คิดฮอดพี่น้องทางไกลเนาะจ้ะเนาะ ทางไกลทางเมืองนอกเมืองนา ทางนอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์ อังกฤษ ฝรั่งเศส อเมริกา อิตาลีเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย อีกหลายๆ ประเทศที่ไปอยู่กัน บางประเทศก็มีหน่อไม้อยู่เด้จ้ะ ทั้งต่างประเทศก็เลย บางประเทศก็คือสิบ่มีเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นบางประเทศ ก็ได้กินหยังสิแซ่บๆ ของบ้านเฮาก็คิดฮอดอยู่ คิดฮอดเพื่อนฮอดฝูง คิดฮอดพี่ฮอดน้อง คิดฮอดอ้าย คิดฮอดเอื้อย ทางต่างประเทศคือกันล่ะจ้ะ พ่อลุงแม่ป้าทางพุ้นก็เลย พ่อตู้แม่ตู้ พ่อส้นแม่ส้น ผู้อยู่ต่างประเทศประไทย โอ้ย มีหยังกินดีกินแซ่บก็คิดฮอดกันล่ะจ้ะ พี่น้องบ้านเฮาไปอยู่ไสก็ได้ ไปอยู่ไสก็บ่ลืมของกินบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ของกินบ้านเฮานี่แซ่บคักอีหลี กินมาแต่เล็กแต่น้อยเนาะ ไปอยู่ต่างประเทศประไทยก็ได้กินของแบบฝรั่งฝรั่งก็แซ่บไปอีกอย่างคือกัน มันก็เป็นของกินประจำชาติของไผมันเนาะจ้ะเนาะ ของกินพื้นบ้านพื้นเมืองของเฮาก็แซ่บคือกัน ก็บ่ลืมกันดอก กินหยังก็เลยแซ่บนำกัน มีอันใดก็อยากให้ได้กินนำกันล่ะจ้ะ พี่น้องบ้านเฮา คันแม่นบ่คาโควิดก็บินมายามบ้านเนาะจ้ะเนาะ บินมายามบ้านยามเมือง โอ้ย ตอนนี้ไปไสมาไสก็ไปมาหาสู่กันก็ยากจ้ะ อยู่กรุงเทพฯก็สิกลับบ้านก็ยากคือกันล่ะจ้ะ กลับไปก็ไปกักโตคือกันจ้ะ คันบ่กักโตก็ย้านเอาเชื้อโควิดไปใส่พี่น้องบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ก็เบิ่งกันดูแลกัน คันคึดฮอดบ้าน คันอยากแนวกินบ้านเฮาก็ให้ทางบ้านส่งมาจั่งซี้แหละจ้ะ <coughs> หลายเติบจ้ะ ซั่วสิแล้วก็โดนอยู่จ้ะ หน่อไม้ฮวกเผา หน่อไม้ฮวกเผา ซุปแซ่บๆ นัวๆ สู่พี่น้องกินเนาะจ้ะเนาะ เขี่ยนแล้วก็ อันหมู่เพิ่นบอกผู้ส่งมาให้นี่ล่ะ หมู่เพิ่นบอกว่าเขี่ยนแล้วบ่ต้องปั้นน้ำออก ให้อัดใส่ถุงมัดปากแล้วก็นึ่งว่าซั่น นึ่งพอสัก 30 นาที บาดนึ่งแล้วก็ซ้อนถุงอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ ซ้อนถุงที่กำลังฮ้อนๆ อยู่แล้วจ้ะ มัดปากให้แน่นดีๆ แล้วเอาไว้มันสิบ่เสียเพิ่นว่า เพิ่นว่านั่นนะ ก็สิเฮ็ดคือสูตรเพิ่นว่าแหละจ้ะ อาศัยได้กินหลายๆ มื้อเนาะจ้ะเนาะ อาศัยว่าได้กินหลายๆ คาบเนี่ย ของมันแซ่บ แม่นสิ ก็สิหลักๆ ก็สิแม่นหมกนั่นแหละจ้ะ หมกกับซุปจ้ะ เฮ็ดหยังก็แซ่บดอกจ้ะ อันหน่อไม้เผามันเป็นหน่อไม้สดจ้ะ มันบ่ได้ค้างคืนน่ะนะ เอามาเฮ็ดหาได้อยู่เทิงภูก็เผาอยู่เทิงภูเลยนะจ้ะ เผามาสดๆ ใหม่ๆ เลย มันบ่ได้แฮมคืน มันก็รสชาติมันคือหวานนัวจ้ะ แซ่บจ้ะ